เยอะอย่างนี้มีเวลาให้เรื่องหัวใจไหมคะ
ตอนนี้ก็แบบก็เรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ทำงานเจ็ดวันเลยก็ก็คงไม่มีเวลาแบบ
วันนี้ได้เจอเชียร์ด้วยเป็นไง
ไป <laughs>
เราอะไรกันไหมคะ
วันนี้ก็ก็ดีครับ คือจริงๆไม่ได้เจอกันนานมาก แล้ววันนี้ก็รู้แล้วว่าจะจะได้เจอกันในเจ็ดสีคอนเสิร์ตก็แบบ ก็ดีใจครับ เออ ก็ยังบอกกันอยู่เลยว่าแบบเออคิดถึงนะอะไรเงี้ย
เออ ก็ยังคงจิ้นอยู่เนาะ
ก็เดินมาแบบเออมองกันแล้วแบบเอออะไรเงี้ย
คุยไลน์กันไหมคะคุยไลน์
ไม่มีไม่มีครับ เพราะว่าผมแบบไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
นัดกันมาก่อนไหมว่าเออเดี๋ยวเรามาเจอกันนะอะไร
ไม่ครับ เพราะว่าเราก็
อย่างนี้มีแบบว่าพอไม่เจอกันมีคิดถึงกันไหมคะ
ไปไม่เป็นเลยถามอย่างนี้
มีโอกาสได้เล่นละครด้วยกันไหมคะ
ก็เรื่องอนาคตก็ยังไม่ทราบแต่ว่าเอ่อถ้าถ้าได้กลับมาเล่นละครด้วยกันอีกครั้งก็ก็ยินดีครับ ก็ดีใจที่แบบเออถ้าจะได้ร่วมงานกันอีกครั้ง
นี่เขินจนหูแดง
มันร้อน